ติดงูมาไม่ได้
โอเค ลองลองไปด้านในก่อนก็ได้ครับเดี๋ยว
ไปไปไปกัน
หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวรอด้านล่างได้เลยถ้ามีไฟ
ถ้ามีไฟร้อนด้านล่างลง
อ่ะลงไปดิ
อันนี้
กลัวอยู่อ่ะอีไปก่อนเลย
อ่ะ ถ้ำพุงช้าง
ฟินฟินฟิน
ขอโทษ
อ่ะฟินฟินไปเอาไปขายฟินเลยฟินได้สองเองไป
อ่ะพี่น่ะ
ต้องมองด้วย
ขอบคุณครับขอโทษนะไปถ่ายชิ้นสว่าง
นี่มันเป็นสะพานนี่มาตรงนี้มายืนรอตรงนี้
สูงต่ำระวัง
ด้านล่างครับด้านในเป็นสะพานปูน
ระวังหัวเอระวังหัวซ้ายขวาระวังซ้ายขวาเขา
เดี๋ยวรอตรงสะพานนะ อืม
เอเอมองไม่เห็นจะส่องดู อ่าได้
เครื่องใช้แบตหมดเนาะ
เอาของป้าดิได้ไหมน่ะ
ครับ
เอาของป้าดิ
มันอยู่ของของมัน
ไม้ที่มอง
ขอโทษแม่ขอโทษ
มันน่าจะติดไฟ
ไม่กดรถก่อนไหม
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดินนำหน้าแล้วกันนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เชิญค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอด้านนี้เลยครับ
โอเครอด้านขวา
ซึ่งระยะทางไปกลับของถ้ำนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย เมตรนะครับผมจะแบ่งเป็นห้องด้วยกันหกห้องนะครับ อันนี้ก็จะมาถึงห้องแรกครับห้องนี้ก็จะมีชื่อห้องเรียกว่าห้องกบจำศีลนั่นคือตั้งชื่อมาจากหินงอกก้อนนี้นะครับ
ก้อนไหนก้อน
ก็เนี่ยครับผม
อ๋อเหมือนกบ
ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกบครับ
กบจำศีล
ครับผมแล้วก็ส่วนที่มองเห็นเป็นประกายจุดนี้ก็จะเป็นหินแร่แคลไซต์นะครับก็จะเป็นแคลเซียมที่เกิดจากธรรมชาติครับ
อ๋อ
แคลไซต์
ใช่ครับผมแคลไซต์
คือถ้าจับพวกนี้มันจะไม่วิบวับเนาะมันจะหายไปใช่ไหม
อืมตัวนี้จะไม่มีผลอะไรมันจะมีผลแค่หินงอกหินย้อยครับ
อ๋อ
พวกนี้เขาก็ยังประกายอยู่แต่ถ้าจับบ่อยๆเขาจะดำ
มันจะดำใช่ไหม
ใช่ครับจะดำไปเลย
นี่ตรงนี้
ถ้าแบบ ไปโดนบ้างนิดๆหน่อยๆก็ถือว่านุ่มรวยไปแต่ถ้าโดนประจำแล้วก็จะ
สวยมากเลยอ่ะเป็นม่านสวยมาก
ดำไปเลย
กบจำศีลก็คือเห็นเห็นปากกับเห็นตาใช่ไหม
ก็
ใช่ไหมลักษณะที่หัวหัวใช่ไหมคะหัวที่ยื่นมาใช่ไหม
ลักษณะเหมือน ครับผมที่ยื่นยื่นขึ้นไปด้านบนแล้วก็ลักษณะตรงเงาเงา ข้างๆเหมือนขาเขานั่งอยู่ เหมือนเหมือนมีมุมขา
อ่า
ช่วงข้างๆ
อ่าอ่าอ่า
ที่เป็นเว้าลงไปเหมือนเป็นมุมขา
ค่ะ เหมือนตั้งขาขึ้นคู่กับคอ
ใช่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 ครับก็จะประมาณนั้น
อืม อืม
กบจำศีล
แต่จริงๆก็คือจะโชว์บรรยากาศรอบข้างนี่แหละ
ทั้งทั้งแผงผนัง
ใช่ทั้งแผงนี่แหละแต่คือเราไม่ไม่รู้ว่าจะเอาชื่อตัวไหนมาเรียก
สวย
อย่างนี้คือมันมีแบบอะไรที่อยู่ข้างบนแบบอ่าอากาศหรืออะไรไหม
ก็เลยเป็น ไม่มีนะครับ
ที่เราสามารถเห็นแสงไม่มีเลย
ไม่มีเลยอันนี้ก็จะเป็นถ้ำมืดสนิทครับ
อ๋อเหรอคะ
โอเคเดี๋ยวต่อห้องที่สองด้านนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเก็บ ไม่สว่าง ก็ใช่ไงที่บอก ก็ยังดีกว่ามันไม่มี สองแค่ตัวเอง ไม่ใช่มันไม่สว่างผ่านเขาหมดอันเนี้ยผ่านออก
ก็อ๋อ
อันตราย
ให้อยู่กับธรรมชาติ
ไฟมันให้ความร้อนนะครับ
อ๋อ
ไฟมันให้ความร้อน
เดี๋ยวมันจะทำลาย
มันร้อน
มันมันจะทำให้บรรยากาศ
มันทำ
ละลาย
ด้านในมันร้อนขึ้น
มันไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ
มันไม่ธรรมชาติ
หูห้องนี้ใหญ่มีไฟแบบอ่อนๆ
และอีกอย่างก็คือ
โอ้โถงใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
เย็นๆก็มีนะดูดิ
อ่อนๆมันก็ไม่ค่อยสว่างครับมันก็สลัวสลัว
ฟังเขาฟังเขา เขาอธิบายฟัง
โอ้ยอันนี้ม่านสวยมากเลยค่ะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สองนะครับห้องนี้ก็จะมีชื่อห้องเรียกว่าห้องท้องฟ้าจำลองครับก็จะเป็นห้องโถงที่กว้างที่สุดสำหรับในถ้ำนี้นะครับ
ค่ะ เหมือนท้องฟ้า
อันนี้คือจะเป็น
ท้องฟ้าจำลอง
จำลอง
โถงใหญ่
สวยมากเลยค่ะ
ข้างคาวบิน
มีค้างคาวด้วยเหรอคะ
สวยอ่ะ
ครับผมสำหรับสัตว์ที่อาศัยอยู่ภายในถ้ำนี้ก็จะมีค้างคาวแหละครับจะเป็นค้างคาวพันธุ์คุณกิติกับค้างคาวพันธุ์หน้ายักษ์ครับ
พันกิติกับ
ซึ่งใช่ครับผมพันธุ์กิติก็จะเป็นค้างคาวที่มีขนาดลำตัวที่เล็กที่สุดในโลก
นั่นไงบินอยู่นั่นไงบินอยู่เต็มเลยน่ะ นั่นไงมองขึ้นไปลำตัวเล็กที่สุดในโลกด้วย
ก็คือจะมีแค่ขนาดลำตัวแค่ประมาณสามถึงสามจุดห้าเซนติเมตรเอง ซึ่งก็คือจะค้นพบในกาญจนบุรีเนี่ยเป็นที่แรก แล้วก็ที่เดียวด้วย
เดินไปใกล้พี่เขาสิพี่เขาอธิบาย
แล้วที่ได้ชื่อว่าคุณกิติก็คือเป็นคนกิคุณกิติที่เป็นคนค้นพบ
อ๋อ
นั่นไง
ว่าแล้ว
เนาะ
ถ้าจำลองคนพบก็จะเป็นค้างคาวจำลอง
ชื่อคุณกิติ
ของกิติอ๋อโอเค
ถ้าคุณจำลองคุณค้นพบ
แล้ว
ก็คือจะเล็กที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
แล้วตอนที่มาสร้างสะพานต้องเปิดไฟทำไหมหรือว่าทำแบบนี้แหละ
ใช่ครับ เปิดไฟครับ
อ๋อ
ไม่งั้นมองไม่เห็น
แล้วก็จะแบกเครื่องปั่นไฟขึ้นมาเครื่องปั่นไฟน้ำมันใช่ครับแล้วก็เดินสายไฟเข้ามา
อ๋อแบกเครื่อง
แล้วก็มาเปิดติดตามจุดที่เราจะก่อสร้างครับ
ดีมากเลยทำให้ปลอดภัย
แล้วข้างล่างแบบนี้คืออะไรอะคะด้านล่าง
เป็นดินนะผมดินชื้นๆครับผม
ดินชื้นที่ซี่มีน้ำได้ใช่ไหม
มันไม่มีน้ำหรอกแต่ก็คือแบบด้านในมันจะไม่มีแดดและอีกอย่างอากาศมันจะเย็นตลอด
น้ำน้ำหยดลงมา
บอกว่าน้ำมันจะ
มันก็เลยมีมันก็
ไม่
เป็นแอ่งนี่คือตรงนี้ป่ะคะ
เลยชื้นอยู่ตลอดเวลา
อ่าที่เป็นแอ่งน้ำตรงไหนอะ
น้ำที่มันจะเป็นแอ่งน้ำนี่คือตรงนี้ไหม
ด้านโน้นนะผมด้านทางเข้าทางออก
อ๋อตรงนู้นนี่คืออะไรอ่ะ
ครับผม
นี่คือ นี่ตรงนี้ถ้าเกิดขยับแบบทำสะพานไปแล้วก็โผล่หน้ามาถ่ายรูปตรงนี้
อืม
ทำไมไม่ทำ
โอ้หน้ามันนั่งสมาธิเนาะ
<laughs> เขามีคนมานั่งสมาธิไหม
มันแบบ
ไม่มีครับพยายามที่จะควบคุม
อืมไม่มีเขาไม่อนุญาต
ไม่ให้อยู่นานใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียงก้องมากไหม
ใช่
ไม่ต้องหรอกครับเพราะด้านในอากาศน้อย
คือมัน
เสียงเขาจะเดินทางผ่านอากาศ
คือมันเป็นโถงใหญ่เนาะ
ครับผม
ก็เลยอาจจะอาจจะ
โอ้ใหญ่มากเลยสวย สวยมากๆเลยอะ
ทำให้เราหายใจได้สะดวกกว่าปกติ
ใช่ครับมันโปร่งกว่า
เพราะที่แม่ฮ่องสอนมันจะแคบกว่านี้
อันนี้ก็คือจะโปร่งแล้วก็คือแบบ
สวยอ่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของถ้ำเนี่ยก็จะเป็นหินที่ยังมีชีวิตอยู่
นั่นน่ะ
จะมีการงอกการย้อยก็คือแบบ
อ๋อ
อ่า
ยังมีชีวิตอยู่
ธรรมชาติด้านในยังสมบูรณ์อยู่เราก็เลยหายใจง่าย
อ๋อ
อันนี้ก็จะมาถึงอีกจุดหนึ่งครับที่สวยงามสำหรับในถ้ำนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหินงอกนะก็จะมีลักษณะเหมือนงวงช้างครับ
อ๋อ
หนุ่นหนุ่นหัวช้างข้างบน
ไม่หนูเห็นตาช้างด้วย
เหรอ
ส่วนใหญ่ถ้ำจุดเนี้ยก็คือจะเย็นที่สุดละ
ละเอียดจัด ที่เห็นขนช้าง
เย็นสบายแล้วก็ไม่อึดอัดเหมือนถ้ำที่อื่น
เหรอ ก็ละเอียดเกิน
แล้วก็สำหรับหินย้อยก้อนนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนแมงกะพรุนนะครับ
เออใช่แมงกะพรุนอันนี้เหมือนอันนี้เหมือน
ใช่ใช่เหมือน โอ้โหงามมากเลยอ่ะสวยจริงๆอ่ะ
ส่วนด้านล่างจุดนี้ก็จะเป็นหินงอกนะครับการแบ่งหินงอกกับหินย้อยจริงๆชื่อของเขากลางๆเลยก็จะเป็นหินปูนนะครับที่เขาแบ่งก็คือจะเป็นงอกขึ้นกับย้อยลงแค่นั้น
อ๋อคือหินงอกคืองอกขึ้น
ใช่ ถ้ามาจากข้างบนเรียกหินย้อยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ถ้าย้อยจากด้านบนก็เป็นหินย้อย
หินงอก
หินย้อยอันนี้หินงอก
ถ้าจากฐานขึ้นไปงอกงอกขึ้น
พวกนี้เขาก็จะใช้น้ำนะใช้น้ำในการงอกแล้วก็ย้อย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับก็จะมีหยด
ต้องใช้น้ำ
น้ำหยดลงหิน
ทุกวันหินมันยังก่อน <laughs> อุ้ยขอโทษขอโทษ
น้ำ เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ลืมดู มันจะถ่าย น้องฟินชอบไหมลูก เนาะสวยเนาะลูก
ข้างข้างบนนั้นเหมือนปะการังเลย
ใช่
ที่มันแบบที่มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เขาเรียกว่าลูกพรุนเอ้ยไม่ใช่แมงกะพรุนลูก
ลูกพรุนน่ะมันขนม
ซ้ายนี่ไปไหน อ๋อจุดถ่ายรูปเหรอ
ไม่ใช่ใช่ครับผมอันนี้ก็คือตันไปแล้ว
อ่ะถ่ายรูปไหมตรงนี้มุมนี้ถ่ายไหมจะส่องไฟ
เฮ้ยห้ามห้ามจับ
ดูห้องก่อน
ไม่นี้ต้องบอก
ทางตัน
ไปยืน
จะจะแบบใสมากเลยอะ
เหมือนโครงโครงกระดูกช้าง
อืม
มันดูใสๆเนาะ
ใช่เนี่ยเรืองแสงนะมันจะแบบ
ถ้าเชะส่องไฟให้หน่อย
แสง
ครับผมเดี๋ยวจะมีจุดหนึ่งที่โชว์
อ๋อเหรอคะส่อง
อ่าเด็กๆไปละ
ให้ดูเลยใช่ไหม
ครับผมเพราะจุดนี้มันเอ่อมันใกล้เกินไป
งั้นส่งส่องไฟให้หนูหน่อย
โอ้โห
ระหว่างนี้
ที่นี่งามที่สุดแล้วมั้งคะเนี่ยงามงาม
เดี๋ยว
โค้ชช่ออย่าไปจับ
อุ้ยลืมไป
<laughs>
เขาไม่ให้จับใช่ไหมเราไป
ใช่
ใช่ครับ
พิง
น่ะเหมือนกัน <chuckles>